ให้ความรู้คู่ความสุข
ส้มช่วงนี้ฉันปวดหัวปวดตาจังเลยอะน้ำตาก็ไหลงานก็เยอะมากต้องส่งงานด่วนด้วยฉันจะทำยังไงดีละเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิทำยังไงอะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โหงั้นดีเลยเธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง เจ็ด เก้า เจ็ด สอง
เสริมสร้างศักยภาพให้ธุรกิจของคุณ ด้วยการแปรรูปสินค้าเกษตร สู่ future food ติดอาวุธทางปัญญาให้พร้อมแข่งขันในตลาดยุคใหม่
เรียนรู้ดูงานและต่อยอดกับผู้เชี่ยวชาญมืออาชีพกับโครงการลานนาฟิวเจอร์ฟู้ด
สมัครง่ายๆ ผ่านแบบฟอร์มออนไลน์ เพจ Facebook สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดพะเยา สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดเชียงราย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดแพร่ และสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่าน หรือโทร ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สาม สอง สอง หนึ่ง หก สมัครฟรี รับจำนวนจำกัด
เสริมศักยภาพวันนี้เพื่อความได้เปรียบในวันพรุ่งนี้ลานนาฟิวเจอร์ฟู้ดโอกาสดีๆที่คุณไม่ควรพลาด
ล้านนาฟิวเจอร์ฟู้ดโอกาสดีๆที่คุณไม่ควรพลาด
เก็บออมมาตั้งนาน
ข่าวดีสำหรับคนอยากมีบ้าน ธนาคารอาคารสงเคราะห์มีสินเชื่อปลูกสร้างที่อยู่อาศัยบนที่ดินของตนเอง อัตราดอกเบี้ยต่ำ ยื่นกู้ตั้งแต่ สาม มีนาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อนุมัติและทำนิติกรรม ภายใน สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่อนสบายสูงสุด สี่สิบ ปี กรณีทำประกันสินเชื่อ ดอกเบี้ยเดือนที่ หนึ่งถึงหก ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี และกรณีไม่ทำประกันสินเชื่อ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี วงเงินในโครงการมีจำนวนจำกัด ติดต่อสอบถามที่ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ สำนักงานสาขาแพร่ ศูนย์ ห้า สี่ หก สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทำให้คนไทยมีบ้าน
ดูแลผูกพัน บ้านในฝัน
เป็นอะหยังยะนาเศร้านาหมองกึดนักกะ
จะบ่ฮื้อกึ๊ดนักได้จะใดลอ ก็เรื่องหนี้เรื่องสินแหน่ มันกวนใจ มันหาทางออกบ่ได้เนี่ย
เอ้าแล้วอิหยังบ่ไปลองปรึกษากองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรพอได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมาชิกกองทุนไว้ก่อแน่ถ้าจะยังบ่ฮู้แน่ๆ ก็ถ้าเป็นสมาชิกแล้วมีหนี้ในระบบเกี่ยวกับการเกษตรก็สามารถยื่นขอขึ้นทะเบียนหนี้กับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแปได้เขาจะให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรด้วยนะ
โอ้ มันมีจะอี้ตัวอี้
มีเหมือนกันนะเฮาไปสมัครเข้าองค์กรหรือจัดตั้งกลุ่มใหม่รวมกันบ่น้อยกว่าห้าสิบคนก็ได้แล้วก็ไปขอรายละเอียดยื่นเสนอแผนและโครงการเพื่อฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพของเฮา
แต่ถ้าเฮาบ่มีหนี้บ่มีสินนุ จะมีอิหยังมาส่งเสริมเกษตรกรพ้อง
อ๋อบ่ยากเลยปรึกษาสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาแปตั้งอยู่ที่ถนนกาดน้ำทองหลังบิ๊กซีแปตำบลนาจักอำเภอเมืองแปจังหวัดแปโทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สาม แปด หนึ่ง เกษตรกรติดไปติดต่อบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเด้อ
ปัญหาเคลมประกันไม่ได้กรมธรรม์ยังไม่คุ้มครอง ปัญหาเคลมไม่ได้ ผู้ขายประกันไม่นำเงินส่งเข้าบริษัทประกันภัย ปัญหาเคลมไม่ได้ บริษัทประกันภัยปฏิเสธการจ่ายค่าประกัน ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านี้ ต้องเลือกซื้อประกันภัยกับตัวแทนนายหน้าประกันภัยที่มีใบอนุญาต หรือนายหน้าประกันภัยที่ได้รับมอบอำนาจจากบริษัทประกันภัยเท่านั้น เลือกความปลอดภัยมั่นใจในกรมธรรม์สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนประกันภัย หนึ่งหนึ่งแปดหก และสำนักงานคปภ.จังหวัดทุกแห่ง
ขับขี่ปลอดภัยเมืองไทยไร้อุบัติเหตุด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแป FM เก้าสิบเอ็ด MHz
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวท.
กอรมนแพร่ประชุมหารือกรณีการใช้อากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางในการป้องกันด้านความมั่นคงพันตรีโอภาสปานอินประธานในการประชุมเรื่องการใช้อากาศยานซึ่งไม่มีนักบินหรือโดรนกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาที่สำนักงานกองอำนวยการ รักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดแพร่เป็นการหารือประสานการปฏิบัติงานประกอบกับ ข้อประชุมต่างๆโดยมีสำนักงานกสทช.เขต สามสิบเอ็ด ลำปาง ท่าอากาศยานแพร่ ศูนย์ควบคุมการบินพิษณุโลก ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ที่ทำการปกครองจังหวัดแพร่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่ กองพันทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่ หนึ่ง จัดหางานจังหวัดแพร่ แรงงานจังหวัดแพร่ เกษตรจังหวัดแพร่ และประชาสัมพันธ์จังหวัดแพร่ ด้านพันเอกฤทธิ์เรือนคำรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ฝ่ายทหารได้เปิดเผยว่าตามที่สำนักงานการบินพลเรือนแห่งชาติออกประกาศเรื่องห้ามบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกหรือโดรนในพื้นที่ที่อาจจะกระทบต่อความมั่นคงของประเทศในช่วงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาฉบับที่สองและล่าสุดในฉบับที่สี่ ตามประกาศของฉบับที่สามมีการผ่อนปรนสำหรับโดรนการเกษตรตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอนุญาตให้บังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินเฉพาะวัตถุประสงค์ในการใช้งานเพื่อการเกษตรโดยต้องมีคุณสมบัติและปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนดอย่างเคร่งครัดในส่วนของประกาศฉบับที่สี่นั้นข้อที่หนึ่งให้ยกเลิกประกาศสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเรื่องห้ามบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินประเภทอากาศยานที่ควบคุมการบินจากภายนอกหรือโดรนฉบับที่สามข้อที่สองอนุญาตให้ผู้ซึ่งปฏิบัติตามข้อที่สามสามารถบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีอากาศยาน ที่ควบคุมการบินจากภายนอกของพลเรือนได้ในทุกวัตถุประสงค์การใช้งานในทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรยกเว้นพื้นที่ที่ยังคงห้ามปฏิบัติการบินตามข้อสี่และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อจำกัดในการปฏิบัติการบินตามข้อกำหนดที่ห้า ข้อที่สามผู้ที่จะได้รับการอนุญาตให้บังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินตามประกาศนี้จะต้องปฏิบัติตามประกาศกระทรวงคมนาคมเรื่องเกณฑ์การขออนุญาตและเงื่อนไขในการบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือประกาศของกระทรวงคมนาคมเรื่องหลักเกณฑ์การขออนุญาตและเงื่อนไขในการปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินที่มีน้ำหนักเกิน ยี่สิบห้า กิโลกรัม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วแต่กรณีอย่างเคร่งครัด โดยจะสามารถปฏิบัติการบินได้เมื่อมีหนังสือการขึ้นทะเบียนผู้บังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินที่ยังไม่หมดอายุมีทะเบียนโดยระบุวัตถุประสงค์ของการปฏิบัติการบินยื่นขออนุญาตปฏิบัติการบินต่อสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยผ่านแอปพลิเคชัน ไม่มีประวัติของการฝ่าฝืนถูกเพิกถอนหนังสือการขึ้นทะเบียนของผู้บังคับโดรนหรือหนังสืออนุญาตในการปฏิบัติการบินมีสำเนากรมธรรม์ประกันภัยซึ่งแสดงรายละเอียดความคุ้มครองเสียหายอันเกิดแก่ร่างกายชีวิตตลอดจนทรัพย์สินของบุคคลที่สามที่ยังมีผลในการบังคับใช้ครอบคลุมในระยะเวลาที่ขออนุญาตปฏิบัติการบิน ข้อที่สี่ยังคงห้ามบังคับหรือปล่อยอากาศยานซึ่งไม่มีนักบินของพลเรือนทุกวัตถุประสงค์การใช้งานปฏิบัติการบินในพื้นที่ที่อาจจะมีผลกระทบต่อการรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยความมั่นคงของประเทศในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเด็ดขาดในพื้นที่ห้วงอากาศตามพื้นที่หวงห้ามเด็ดขาดพื้นที่หวงห้ามเฉพาะและพื้นที่อันตราย และตามที่ประกาศในเอกสารแถลงข่าวการบินของประเทศไทยและพื้นที่ที่มีการประกาศกฎอัยการศึกหรือพื้นที่ที่มีการวางกองกำลังการปฏิบัติการภาคพื้นได้แก่จังหวัดสระแก้วจังหวัดตราดจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดจันทบุรีจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและอำเภอเมืองจังหวัดระยองพื้นที่ภายในระยะเวลาเก้า ขออภัยค่ะพื้นที่ภายในระยะทางเก้ากิโลเมตรจากสนามบินหรือขึ้นลงชั่วคราวของอากาศยานทุกแห่งและพื้นที่ที่มีหน่วยงานความมั่นคงประกาศห้ามเป็นการเฉพาะเพิ่มเติม ทางสำนักงานกสทช.เขตสามสิบเอ็ดลำปางได้แจ้งว่าในส่วนของจังหวัดแพร่ข้อมูลตั้งแต่วันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมีจำนวนโดรนที่ขึ้นทะเบียนสามร้อยแปดเครื่องส่วนใหญ่เป็นโดรนที่ใช้ในการเล่นเป็นงานอดิเรกใช้เพื่อการเกษตรความบันเทิงเพื่อการกีฬาและใช้ในหน่วยงานของทางราชการสำหรับสถานการณ์แรงงานต่างด้าวในพื้นที่ของจังหวัดแพร่โดยเฉพาะสัญชาติกัมพูชานั้นขณะนี้มีการขึ้นทะเบียนและยืนยันตัวตนในพื้นที่จังหวัดแพร่เพียงหกสิบเอ็ดคนซึ่งบุคคลเหล่านี้ไม่มีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงแต่อย่างใดผู้ใดพบเห็นหรือทราบว่ามีการบังคับหรือปล่อยโดรนให้แจ้งข้อมูลวันเวลาสถานที่พบเห็นลักษณะของโดรนและการถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยเร็วผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งเช่นแจ้งที่สถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหารหรือหน่วยความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆหรือแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความสงบเรียบร้อยเพื่อควบคุมสถานการณ์ควบคุมสอบสวนผู้ฝ่าฝืนต่อไป วิทยาลัยชุมชนแพร่ประกาศผลการประกวดแข่งขันงานวิทยาศาสตร์ระดับภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วิทยาลัยชุมชนแพร่ ตำบลน้ำชำ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ผลการประกวดการแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับประถมศึกษา ชนะเลิศได้แก่โรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ทีมสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนอนุพงษ์พัชรินทร์ทีมหนึ่ง รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนวัดเมธังกรวาท เทศรัตนราชนุกูลทีมหนึ่ง โรงเรียนเจริญศิลป์ทีมหนึ่ง และโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ทีมหนึ่ง การแข่งขันประกวด ตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ทีมสองโรงเรียน รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมหนึ่งรางวัลชมเชยโรงเรียนบ้านน้ำรินคุรุราชรังสรรค์ทีมหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมสองผลการประกวดการแข่งขันแปรรูปอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสองพิทยาคม ผลการประกวดการแข่งขัน การแสดงทางวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสองพิทยาคมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับอำเภออำเภอเมืองแพร่รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ ผลการประกวดการแข่งขันออกแบบโปสเตอร์ทางคอมพิวเตอร์ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสองพิทยาคมทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสรอยเสรีวิทยาทีมหนึ่งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์ทีมสามรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนสองพิทยาคมทีมสามรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสรอยเสรีวิทยา ผลการประกวดการแข่งขันวาดภาพจินตนาการทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา ชนะเลิศโรงเรียนวัดเมธังกรวาทเทศรัตนราชนุกูลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนวัดเมธังกรวาทเทศรัตนราชนุกูลรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนมารดาอุปถัมภ์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสองพิทยาคมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนสองพิทยาคมรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศศูนย์ส่งเสริมเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองแพร่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนวิไลเกียรติอุปถัมภ์ ผลการประกวดการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ทีมสามรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนพิทยาลัยจังหวัดแพร่ทีมหนึ่ง ผลการประกวดแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทการทดลอง ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสรอยเสรีวิทยาทีมหนึ่ง ผลการประกวดการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ยี่สิบห้าจังหวัดแพร่รองชนะเลิศอันดับหนึ่งศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองม่วงไข่รองชนะเลิศอันดับสองศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองแพร่ทีมหนึ่ง ผลการประกวดแข่งขันกล่าวสุนทรพจน์เชิงวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนสองพิทยาคม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์รองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนร้องกวางอนุสรณ์รองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสองพิทยาคมและผลการประกวดการแข่งขันจรวดขวดน้ำประเภทแม่นยำระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ทีมสองรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันทีมหนึ่ง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าชนะเลิศโรงเรียนสูงเม่นชนูปถัมภ์ทีมหนึ่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมหนึ่งและรองชนะเลิศอันดับสองโรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ทีมสอง ในโอกาสนี้นายโอภาสปัญญาพฤกษ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนแพร่ ได้กล่าวว่าทางคณะผู้จัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในระดับภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิทยาลัยชุมชนแพร่ขอขอบพระคุณคณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งเข้มรับมือกับพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคม ย้ำในทุกพื้นที่เตรียมความพร้อมรับมือกับฝนตกหนัก น้ำทะเลหนุน นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือน สี่สิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคใต้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มน้ำท่วมขังและน้ำล้นตลิ่งในระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด สิงหาคมนี้ ภาคเหนือ สิบเอ็ด จังหวัดได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สิบ จังหวัดได้แก่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร ชัยภูมิ ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง เจ็ด จังหวัดได้แก่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ ห้า จังหวัดได้แก่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต นอกจากนี้ยังมีการสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัด และศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเขต ทีมปฏิบัติงาน เครื่องจักรเครื่องกลประจำพื้นที่เสี่ยง ให้ความช่วยเหลือทันทีเมื่อเกิดเหตุการณ์ พร้อมกำชับให้เร่งระบายน้ำในพื้นที่รุ่มต่ำ และพื้นที่ที่มีน้ำท่วมซ้ำซาก มอบหมายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ของตนเองให้ทราบล่วงหน้า สามารถสอบถามข้อมูลและแจ้งขอความช่วยเหลือได้ทางปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฝนตกหนัก น้ำท่วม ภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้
ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อม เก็บของสำคัญขึ้นที่สูง เช่น เอกสารสำคัญ เงินสด และสิ่งของจำเป็นอื่นๆ และถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิด
เตรียมไฟฉาย แบตเตอรี่สำรอง วิทยุสื่อสาร และยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อม และอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วย
ขณะเกิดน้ำท่วม อย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรง หลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้า และหากต้องอพยพ ให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
เมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
เตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัย
ปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่สาม กรมประชาสัมพันธ์
ในช่วงฤดูฝนมักจะเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ขอแจ้งเตือนประชาชน ให้ติดตามข่าวสารสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด
หากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ควรเตรียมความพร้อม ใช้กระสอบทรายอุดปิดทางน้ำที่จะไหลเข้าบ้าน เตรียมยกของขึ้นที่สูง ให้พ้นจากระดับน้ำท่วม เตรียมอุปกรณ์สิ่งจำเป็นต่างๆ ให้พร้อมใช้ในยามฉุกเฉิน เรียนรู้เส้นทางการอพยพไปที่ที่ปลอดภัย รู้หมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินของหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อขอความช่วยเหลือ
ระวัง งดลงเล่นน้ำ หรืออยู่ใกล้ทางน้ำหลาก ห้ามขับรถเข้าไปในพื้นที่น้ำท่วม หรือบริเวณที่มีน้ำหลาก หากไม่ปลอดภัย ให้ออกจากรถทันที สอนให้เด็กเล็กรู้จักป้องกันตนเอง ขณะน้ำท่วมไม่ควรสัมผัสปลั๊กไฟหรือเครื่องใช้ไฟฟ้า เตรียมความพร้อมเฝ้าระวังตลอดเวลา
หากเกิดภัยพิบัติ ภาวะฉุกเฉิน แจ้งสายด่วนปภหนึ่งเจ็ดแปดสี่ หรือแจ้งข้อมูลอบจแพร่ โทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สาม สอง สี่ แปด ห้า
ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุคาจิกิและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยฉบับที่ห้าเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนคาจิกิมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลเมตรทางทิศตะวันออกของเมืองดองฮอยประเทศเวียดนามหรือที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดหก องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดศูนย์ องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามและลาวตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นจากอิทธิพลดังกล่าวทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่กับมีลมแรงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่ตากสุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักในบางแห่งทัศนวิสัย ห้าถึงเจ็ด กิโลเมตรลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงปริมาณน้ำฝนตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้วัดได้ สี่จุดหก มิลลิเมตรวันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสามนาทีค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทาน เพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด พิรุณพรแสงสร้อย อ่าน
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คือสามสถาบันหลักที่หล่อหลอมความเป็นไทย ชาติที่มั่นคงเกิดจากประ